บ่เป็นหยังดอกให้เห็นแบงค์แค่เงาก็ได้
อ๋อสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องสายซุ่มครับกล้องกล้องหลัง
กล้องหลังกล้องหลังนี่ อื
หลังจากที่
ม
<laughs> รอบดึกครับ เมื่อกี้นี่เราไป <laughs> ตั๋วว่าโจลงน้ำ
อืม
โอ้ยบ่ไหวแล้วเว้ยมึง
ลงทงครับ
โอ้เสียงน้อยหยอกกันซื่อๆก็ว่าปลาคอเว้ย
ขา เออ ขาไล่เบิดเพิ่นมาบอกว่าบอดบอดบอดได้ยินเสียงป่าคอพะนะมันป่าคอซุมันเบิ่นติพะนะโอ้
เอ้าผมก็ไปยืนเล่นอยู่หั่นผมก็ได้ยินเสียงปลาเนาะ
ตัวกันลงน้ำเลย
ได้ยินเสียงจวบจวบว่าปลาแหล้วก็ได้ยินว่ามื้ออื่นเพิ่นสิไปอั่นกินข้าวปลาพอดีบัดนี้ผมก็เลยคิดพ้อว่าโอ้ปลามันหลุดไปสองตัวที่มันเหลือจะเราจับบ่ทันได้ได้น่ะน่าจะอยู่นี่แท้เด้อวะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นไปได้อยู่ว่า เพราะว่ามันมีตัวหนึ่งลง
นั่นเห็นบ่
ลงหน้าอยู่ แต่ว่าแม่งคิดว่ามันน่าสิลงสาแล้ว
เอ้า
คิดว่ามันน่าสิบ่ได้อยู่ในหั้นละ
อันนี้ก็เลยลง
เพราะว่า มันเป็นปลาคอใหญ่เนาะมันมีแรงหลาย
ก็เลยพาเพิ่นลงไปหาเบิ่งปลาครับว่าหั้น
ตบฮอดตากล้องครับ
เอ้า
อีหลี
โอ้ขี้ตมกระโดดพร้อมเดี๋ยวมันขึ้นมาบ่ได้
อืมถึงตัวลงน้ำครับพี่น้องครับ
เอ้า
เปียกเบิด โอ้ยไปลงขี้ขี้ตมเว้ยเนาะ
คันลงยามอันนี้ก็เพราะว่าอยู่ มันยามดึกแล้ว
อืม
เอ้าได้ยินเสียงเนาะก็คิดว่าเป็นปลาคักๆนี่แหล้วยามกลางคืนมันเงียบเดะมันก็สิหั้นล่ะมันก็สิอยู่แถวแถวนั้นล่ะ คิดว่าเงียบเงียบนะบ่มันบ่ตื่นอะนะ
ธรรมดาให้เขานั่นนั่นซะ
แต่จั่งมื้อเราก็ได้กินเขาดอก
เอ้า
ดีบ่ดีอาจสิตัวใหญ่กว่าเก่าพร้อม
อ่า
แต่คันใหญ่หลายก็บ่กล้าฆ่า
อืม
มันเป็นตาย้าน
โอ้
แนว แนวปลาข่อมันคือปลาชะโดเนาะ แขวหลายหลายบัดนี้
อืมสรุปแล้วไปลงไปบ่พ้อ
บ่มีครับ
บ่มีเลยครับ
หาว่าพ่อ
ลงไปเล่นตมเล่นน้ำซื่อซื่อ
น้ำรอบดึก
อืม
โอ้
นั่นคันค่ายแล้วเห็นบ่บัดนี้โอ้ยแม่นเอาเว้ยคันค่ายแล้วบัดนี้
คันเลยครับผมคัน คันอยู่แต่ขนาดตัดหญ้าโดนโดนหัวแต่เซาคัน
อืม
เอามาคั่นนี่แหละเอ้า
มื้ออื่น
มื้ออื่นครับ
มื้ออื่นมื้ออื่น
บ่ายสอง
ประมาณบ่ายสองบ่ายสาม
เราสิไปกินข้าวป่า
ครับผมไปกินข้าวปลาแล้วก็
ป่าทางใดครับบอส
อยู่โคก
อ๋อโคกโคก อั่นที่เราไปเอาปลากับพ่อแหลม
แม่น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 
โอ้
กินกินข้าวป่านี่คือต้องเป็นอาหารป่าอีหลี
แบบใด
อ่า
อ่า ต้องเป็นอาหารป่าบ่แม่นว่าสิเป็นตำบักหุ่ง ไก่ย่าง
อืม
อ่า ย่างปลาข่อ ชาไข่มุก อ่า
เอาเกี่ยวหยังกันเดี๋ยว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 เกี่ยวหยังกับชาไข่มุก
น้ำเป๊ปซี่ เอ้า ก็อาหารป่าแหม
มันอาหารป่าหม้องใด
เอ้า ก็อาหารป่ามันอยู่ในเมืองบ่ได้
เป็นหยัง
มันสิเดือด
คนละเรื่องคนละนั่นล่ะ
เอ้า หมายถึงว่าอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมไป
อ๋อ อืม
น้ำมันเหลืออยู่หั้น
อ๋อน้ำ
หลายอยู่ก็เลยสิเอาไปกินนำ
น้ำสามสิบแก้ว
แม่น
โอ้
เหลืออยู่หั้นผม เอ้า ฝนตกติ
แม่นบ่
โอ้ยตั๋วกันอีกแล้วหมอนี่
บ่
โอ้โหได้ยินเสียงจากเนาะ
นั่งอยู่ซื่อมาตั๋วกันเนาะฮอดฝนตก โอ้ย
จักแหล้วแต่ขับรถมาแต่ท้องเท
อ๋อ
แต่เทวดายังตั๋วผมเนาะ
ว่า
ฮะ ขับมาจักคราวล่ะเทจากลงมาบัดนี้
อิหยัง
ก็เลยใส่เสื้อกันฝน
เออ
ฝนตก แดดออกพร้อม
เออ
บัดขับไปจักหน่อยเซาบัดนี้ ก็ถอดเสื้อกันฝนออก ขับไปจักหน่อยจากออกบัดนี้ ผลสุดท้ายแวะจอดศาลาเลย หม้องบ้านดงกลางนี่
ตกบ่บัดนี้
ฮะ บ่ตกมิดซีรีส์ก็เลยขับมาเลย
เอ้า ถูกตั๋วติ
ยังว่าเทวดาตั๋วฮอดคนเนาะ
อืมมื้ออื่นนี่สิมีเมนูอิหยังแหน่ครับ
กูสิไปกินบ่น้อนี่มันคุ้มเนาะ
คิดว่า เอ้า
เอาจังไปพ้อกันมื้ออื่นประมาณช่วงบ่ายสองบ่ายสามครับพี่น้องครับ
ครับ
ฝากผลงานเพลงอีพออีแม่วันที่ห้าสิงหาครับปล่อยเตรียมพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ผมเพิ่งเคยเห็นบอสแต่งตัวแบบนี้ครั้งแรกเด้อครับ
เป็นอย่างที่ที่ที่แปลกใหม่แล้วก็ตื่นเต้น
เป็นแปลก
อ่า
แปลกคักอยู่ครับ
แม่นก็ถือว่าความแปลกใหม่ให้กับเจ้าของเพลงนี้บ่ได้ท่องเลยครับ ไปพ้ออยู่ในห้องอัดแล้วก็มาอัดอยู่นี่ต่างหากเพิ่นยกความกับยกไม้มาอัดอยู่นี่เลยครับ
เอ้า
อัดอยู่บ้านเลย
ป๊า ด
อ่า
แล้วเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดก็เกิดขึ้นตรงที่ว่าไปถ่าย MV แล้วบัดนี้บ่สามารถเฮ็ดปาก lip sync ในเนื้อเพลงนั้นได้
เออ
เพราะว่าจำเนื้อบ่ได้ครับ
ก็ได้แหน่บ่ได้แหน่
อืม
ลิเลียลิเลียลึดไหมรู้จักว่าลิเลียลึด
บ่เป็นหยัง
อีพ่ออีแม่บ่ต้องห่วง
แน่
นี่
นั่นแหล้ว
บัดพอท่องคล่องปากแล้วอยากไปถ่ายใหม่บ่ครับ
เชื่อว่ามื้อหนึ่งต้องฮอดฝัน แม้มันสิบ่แม่นของง่าย แต่ลูกคนนี้สิตั้งใจ บ่ให้คนยามเหยียบเว้าซา สิเปลี่ยนน้ำตาเป็นพลัง
โอ้
สิบอกความท้อให้สุขหลัง สิเอาศรัทธาเติมแฮงย่าง ลูกขอเดินทางตามหัวใจ
ป๊าด
โอ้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 เดี๋ยวพี่น้องไปจังไปฟัง
แม่นครับ รอติดตามครับประมาณวันที่ห้าสิงหา
เต็มๆก็แล้วกัน แมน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 
อยู่ที่ช่องบ้านโปงลาง Official ครับผม โอ้บ่ธรรมดาเลย
นั่นแหละครับผม
เอ้า
เป็นเพลงที่ ผมยอมรับได้ว่า
ว่า
หลับตาฟังแล้ว
เอ้า
น้ำตาไหล
โอ
มือ
อีห้ลี
ย
ลองเบิ่งครับผมเพลงออกมาหลับตาฟังแล้วน้ำตาไหลคิดฮอดบ้านเลยนะครับผม
เป็นอย่างเงี้ย อืม
อ๋อ
เอาแรงใจสู้ครับผมสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพเนาะ ถ้าหยังยามคนกิน
เอ้า ก็เห็นเว้าอยู่ก็เห็นว่าน้ำตาไหลสิไหลอีหลีบ่
มันสิไหลอีหลีเลยนี่
อืมแสดงว่าได้ฟังได้ฟังเพิ่นร้องว่าหั้นนี้
ฮะ อืม มันหั้นคือจั่งบักพริกเข้าตานี่ล่ะ
โอ้
พัดลมเป่าใส่รึจั่งใดบุบักพริกคายนี่
สรุปแล้วก็ปลาบ่มี มื้ออื่นเราสิกินหยังบัดนี้ ปลาพ่อแหลม
มันกูนี่ล่ะครับ
โอ้ อาหารป่าแหม
ตำบักหุ่งแหม
อืม ตำบักหุ่ง
แม่น
ทอดปลา ปลาแห้งบ่
แม่น ก็บ่ได้เนาะ บ่มีปลาแหม
โอ้ ถ้าไปยามจั่นเด้
หือ ยามจั่นก็ได้โพ
เอ้า โอ้ย ดูถูกบ่ได้เดะนั่น
เอ้า ห่ามันได้แต่เต่าบ่ได้ปลาเดะ เอ้า
โอ้ย ถามเจ้าตัวจั่นเพิ่นไป
คนเลี้ยงช้างโทรมาแล้ว
เอ้า โทรมาแล้วบ่ครับ
แต่ไม่ไม่ไม่ลงมาเลยพี่โดนหลอกอ่ะ
โอ้
ไม่ไม่ไม่พอดีอาจารย์โทรมาผมก็เลยซ้อมเพลงอยู่ครับอาจารย์
อืมโอ้ เพิ่นซ้อมเพลงเพิ่น
โอ
อ่าเพราะว่าครับ
้ ซ้อมเพลงใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับผมก็เลยซ้อมกับอาจารย์อาจารย์เพิ่งวางสายไปเมื่อกี้ฮะ
พี่โดนหลอกให้ลงน้ำอ่ะ สายซูมมาหลอกพี่ลงน้ำอ่ะ
อ้าวซะงั้น
ไปลงน้ำโดนอ่ะอยู่กลางคันแทนาหน่นอยู่กลางนานู่นน่ะอยู่กลางหนองนานู่นน่ะ
ทำไมอ่ะบอสลงไปทำไม
เอาไปหาปลาช่อนไงแกบอกว่าไปโทรศัพท์ว่าได้ยินเสียงปลาช่อน <laughs> เราก็นึกว่าไปเจอปลาก็ลงไปหา
เจอเจอจริงไหม
ไม่มีโดนหลอก
โอ้ เพิ่นคือหัวเป็นตาสะใจแท้
อาจารย์ใกล้เพลงไล่ใหม่ก็เลย
โอ้
โอ
อาจารย์ก็เลยอาจา
้
โอ้ให้เพิ่นซ้อมเพลงตั่วช่วงนี้
รย์โทรมาก็เลยซ้อมให้อาจารย์ฟังอยู่หน่อยนึงก็
อ๋อ
เพิ่นทำงานทำการบ้าน
เลยว่า มันมันตอนสำเนียงแหล่
ทำเห็ดปก
มันมัน
ปกให้
แหล่ยังแหล่พ่อพ่อกับเทศ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ให้อาจารย์เป็นใกล้ไหมเดี๋ยวให้ปูปูปูให้ปูเล่าแลแลให้ฟังเลยส่งให้เล่าให้แลแลไม่ให้ฟัง
ครับ
ตรงนี้เอ่อสลับตรงนี้ไง
คนเลี้ยงช้าง
บัดนี
แต่ว่า
้
อ่าอาจารย์ทนายคนก็บอกว่า
ไม่ มันต้องแหล่แท้ๆ แล้วแต่ว่าเขามาผสมใส่อินดี้เอา มันต้องให้รู้เมโลดี้ของการแหล่แท้ๆแม่เข้าใจปะ
เอามาผสมมันบอก
เออ มันต้องรู้ในการแหล่มันมีที่มาตัวแหล่บ่แม่น
เอ้า
ถึงเขาเป็นอินดี้แต่ว่าเขาต้องเอาแหล่ให้มันแบบว่าถูกต้องจังซี่นะ แต่ว่าเป็นสไตล์ความสมัยใหม่ของเราล่ะ
จั่งใดคือเที่ยวเปิดเที่ยวปิดแท้
หือ
คือเที่ยวเปิดเที่ยวปิดแท้
อ๋อ เฮ็ด เฮ็ดงานครับผม เฮ็ดงาน
อ๋อ
ครับครับ
แหล่ที่ถูก
งาม
บอสเดี๋ยวผมขออนุญาต
แหล่ที่ถูกอีหลีคือแหล่แบบดำดำนะ
ซ้อมอีกสัก
โอเคโอเค
ครับผม
ครับ
โอเค
โอ้เพิ่นพลาดช็อตเด็ดเลยคนเลี้ยงช้างพลาดจนได้เอ้าแม่นแก้วอิหยังนี่
โอ้ คันขาว่ะ
เอ้าผู้ใดเอามาแต่ไสอีก ตอบเดี๋ยวนี้
อิหยังมาหันหันหยังทางพู้นหันไปทางพู้นถามทางพู้นหัวก็มาฮอด
เอ้า เอ้า แก้วคุ้นคุ้นอยู่เดะนี่
อืมเดี๋ยวบ่คุ้นจั่งใดไปซื้อซุมื้อ
ไปซุมื้อจั่งใดบ่ได้ไปจักเทื่ออ๋อ
ชาไข่มุก
อ๋อ ชาไข่มุก
อิหยังเกาะชาไข่มุกอิหยังเกาะไต้หวันอันอัน
ชา อันอัน
อ่า ชาอันอัน
อืม เอามาไว้ท่ากินบ่นี่
แม่นครับผม
ของโตบ่
แม่น
โอ้
เอ้ามันละลายแล้วตั่ว
ละลายแล้ว
ละลายแล้ว แต่ไข่มุกยังแข็งอยู่
เอาครับ ลากันไปก่อนครับสำหรับมื้อนี้ก็ โอ้
จันจะโครม。